You're listening to A Day Podcast, podcast for all things creative. The Reader's Secret Podcast.
สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน ผมเบล จิรเดช โอภาสพันธ์วงศ์ บรรณาธิการบริหาร a day ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Reader Secret อี พี ศูนย์ นะครับ ซึ่ง อี พี นี้เราก็จะมาคุยกันถึงเบื้องลึกเบื้องหลังที่มาที่ไปของรายการ The Reader Secret ว่ามันเป็นยังไง ซึ่งวันนี้ผมอยู่กับแอน เดือนเพ็ญจุ้ยประชาที่จะมาเป็น host ของรายการนี้ครับ ก็แอนนั่งอยู่กับผมตรงนี้แล้ว สวัสดีครับแอนครับ
สวัสดีค่ะพี่เบล
ครับ สวัสดีครับ ก็อย่างที่เกริ่นไปตะกี้นะครับว่าเราจะมาพูดคุยกันถึงที่มาที่ไป ผมเชื่อว่าถ้าใครติดตามอ่าน a day มาก่อน น่าจะคุ้นชินกับชื่อรายการนี้อยู่บ้าง The Reader Secret นะครับ เพราะว่ามันมาจาก a day ฉบับหนึ่งที่ว่าด้วยเรื่องราวของหนังสือที่ทรงอิทธิพลกับชีวิตของแต่ละคนในวัยหนุ่มสาว ตอนนั้นเราก็ตระเวนสัมภาษณ์คน ห้าสิบเอ็ด คนเนาะ เพราะว่ามันมีคู่คู่หนึ่งด้วยมันก็เลยเป็น ห้าสิบเอ็ด คนนะครับ ว่าหนังสือที่มีอิทธิพลกับเขาตอนเขายังเป็นหนุ่มยังเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ยมันคือเล่มไหนอะไรเงี้ย แล้วก็พอตอนที่เราทำ a day เล่มนั้นพวกเราก็ชอบกันมากนะครับ แล้วช่วงที่เราต้องคิดว่าเราจะทำพอดแคสต์อะไรบ้าง วงการไหนบ้างที่เราอยากพูดถึง หนึ่งในนั้นคือวงการหนังสือวงการวรรณกรรมอะไรเงี้ย เราก็เลยนึกถึงคอนเซปต์ตอนที่พวกเราทำ a day ฉบับนั้นกันครับ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเอามาทำเป็นรายการได้นี่หว่า แล้วเมื่อต้องหา host เราก็มองน้องๆในกอง แล้วก็ทุกคนก็เห็นตรงกันว่าแอนซึ่งเป็นกองบรรณาธิการของ a day ครับ แล้วก็เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมาก เรามักจะเห็นแอนพกหนังสือนะ บนโต๊ะก็จะมีหนังสืออยู่เสมออะไรครับ แล้วก็ถ้าใครตาม Twitter แอนก็จะเห็นว่าแอนมีแฮชแท็กหนึ่งที่แอนมักจะบอกเล่าหนังสือที่ตัวเองอ่านจบ ชื่อแฮชแท็กว่าแอนอ่าน แล้วผมเชื่อว่าน่าจะมีผู้ฟังเนี่ยที่ฟังอยู่ตอนนี้ตามมาจากแฮชแท็กนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปที่ที่ชวนแอนมามาเป็น host ของรายการนี้นะครับ อยากชวนแอนคุยก่อนครับว่า ส่วนตัวแอนแล้วครับ หนังสือหรือวรรณกรรมหรืออะไรก็ตามที่แอนอ่านครับ มันมันมีอิทธิพลกับแอนยังไงก่อนครับ เพราะเห็นแอนเป็นคนชอบการอ่านมากเนาะ อินกับการอ่านมาก อืม หนังสือมันมีอิทธิพลกับแอนยังไงครับ
อืม ถ้าในส่วนตัวของแอนมองว่าหนังสือมันเป็นสื่อที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายค่ะอ่านได้หมดไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่คนแก่
อืม
แล้วก็เนื้อหาของหนังสือมันหลากหลายมาก มันสามารถถ่ายทอดความรู้สึกประสบการณ์ ความคิด ความรู้ต่างๆ เป็นตัวอักษรได้ค่ะ แล้วก็มีหลากหลายประเภทให้เลือก ดังนั้นถ้าถามว่าหนังสือมีอิทธิพลต่อแอนยังไงบ้าง ก็จะตอบว่ามันมีอิทธิพลในด้านการใช้ชีวิตซะส่วนใหญ่ก็คืออย่างที่แอนอ่านส่วนใหญ่จะอ่านเป็นวรรณกรรมเยอะ เพราะชอบอ่านวรรณกรรมอยู่แล้วด้วยตั้งแต่แรกเลยที่อ่านหนังสือมาค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองได้เรียนรู้มุมมอง รวมถึงประสบการณ์ของนักเขียน หรือว่าตัวละครในเรื่องผ่านการอ่านทีละหน้า การพลิกทีละตัว เอ่อ หนังสือหรือบรรทัด เพื่อที่จะได้เห็นว่า เอ่อ อะไรที่เราไม่เคยเห็นหรือไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อน เราก็สามารถอ่านหรือว่าเป็นการเรียนรู้ทางลัดผ่านตัวอักษรได้นั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้ เอ่อ นอกจากตัวพวกวรรณกรรมแล้ว พวก non-fiction ต่างๆ หรือแม้แต่หนังสือภาพเนี่ย ก็ส่งอิทธิพลให้เรา เอ่อ ได้เรียนรู้เช่นกันค่ะ ผ่านทั้งตัวภาพการเล่าเรื่องต่างๆ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย มันก็ส่งผลมาต่อการงานอาชีพของเราด้วยที่เราทำเป็นกองบรรณาธิการเวลาไปสัมภาษณ์คนอื่น
อืม
เวลาที่จะเก็บคลัง เก็บคลังคำมาเขียนหนังสือ หรือว่าการเรียบเรียงต่างๆ เราสามารถเอา เอ่อ วิธีการเล่าเรื่องดำเนินเรื่องของนักเขียนที่เราชอบ หรือว่า เอ่อ การดำเนินเรื่องของบทสัมภาษณ์หรือนิยายบางเรื่องเนี่ยมาใช้ได้ด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าส่งผลและส่งอิทธิพลทั้งการใช้ชีวิตเราด้วย
อืม
แล้วก็การงานเราด้วยเลย
ครับ แล้ว อ่า ด้วยความที่แอนอ่านเยอะมากเนาะ อันนี้แอบถามครับว่า แล้วหนังสือที่ดีหรือวรรณกรรมที่ดีหรือประเภทอื่นๆก็ตามนะครับ มันเป็นยังไงครับใน ในมุมมองของแอนเอง
อืม คำถามนี้เป็นคำถามที่แอนพยายามหาคำตอบให้ตัวเองมาตลอดค่ะ เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนก็จะมีการตั้งกฎเกณฑ์ชัดเจนว่าวรรณกรรมที่ดีหรือหนังสือที่ดีมันคืออะไร ก็คือหนังสือที่ให้คุณค่าหรือประโยชน์แก่ผู้อ่าน
อืม
แต่ว่าพอไปๆมาๆเราได้โตขึ้นเราก็พบว่าหนังสือที่ดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันมีคำจำกัดความที่แตกต่างกัน
อืม
การที่หนังสือได้รับรางวัลหรือว่าเขียนดีหรือมีกลวิธีการดำเนินเรื่องที่ที่ชวนติดตามเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นหนังสือดีก็ได้ อาจจะเป็นหนังสือที่น่าเบื่อ น่าเบื่อหรือว่าเป็นหนังสือที่ไม่ดีของใครก็ได้ค่ะ ดังนั้นถ้าจะให้แอนตอบในตอนนี้มองว่าหนังสือดีหรือวรรณกรรมที่ดีอ่ะคือหนังสือที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตหรือมุมมองอะไรบางอย่างที่คนอ่านต้องการ มันอาจจะเป็นแค่โค้ดสั้นๆ เป็นแค่ประโยคที่ไม่ยาวมากแค่ครึ่งหน้าอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันมาในช่วงที่เขาต้องการอยู่พอดีแล้วมันตอบความรู้สึกตอบสิ่งที่เขาอยากรู้นั่นก็คือถือเป็นหนังสือที่ดีได้แล้ว
อืม ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับรายการ The Reader's Secret อยู่เหมือนกันเนาะ อันนี้ถามแอนครับ เพื่อผู้ฟังจะได้เห็นภาพรายการชัดๆ แล้วรายการนี้ครับ The Reader's Secret นะ แน่นอนมันต้องพูดถึงเรื่องหนังสืออยู่แล้ว รายการนี้มันจะเล่าเรื่องหนังสือในแง่มุมไหนหรือมันเป็นยังไงครับแอน
เอ่อ The Reader's Secret ที่แอนวางคอนเซปต์ไว้นะคะ ก็คือเราไม่อยากให้มันเป็นรายการรีวิวหนังสือทั่วๆไป
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วก็สามารถหาอ่านได้ตามอินเทอร์เน็ต หรือว่าไปฟังพอดแคสต์ที่อื่นก็มีเหมือนกัน เราอยากให้มันให้การอ่านหนังสือหรือว่าทำการอ่านหนังสือมันเป็นเรื่องที่ง่าย ใครๆก็อ่านได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันหนังสือมันก็เป็นสื่อหนึ่งที่บ่งบอก แล้วก็เล่าเล่าเรื่องเล่าประสบการณ์ของชีวิตคนอ่านด้วยนะคะ ก็เลยสนใจในแง่นี้มันเป็นเหมือนการที่เราได้ทำความรู้จักคนคนนึงผ่านหนังสือที่เขาอ่าน เพราะว่าหนังสือแต่ละเล่มที่เขาจะเลือกมาเป็นหนังสือที่ส่งอิทธิพลต่อชีวิตเขาเนี่ยแปลว่ามันต้องเป็นหนังสือที่มีคุณค่ามากเลยนะ แล้วก็เราก็เคยได้ยินคำพูดที่ประมาณว่าถ้าเราอยากรู้ว่าคนนั้นเป็นคนยังไง ก็ให้ดูจากหนังที่เขาดูเพลงที่เขาฟังแล้วก็หนังสือที่เขาอ่าน ซึ่งแอนว่าหนังสือที่เขาอ่านมันเป็นมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกตัวเขาได้ค่อนข้างดีที่สุด
อืม
เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการอ่านกว่าจะมาเป็นหนังสือที่เขาชอบได้อะค่ะ
อืม อืม อันนี้ในฐานะคนที่ชอบอ่านหนังสือเหมือนกันเนาะ เห็นด้วยเลยครับกับ กับที่แอนว่าเนาะ ความจริงมันก็เป็นคอนเซปต์หนึ่งของรายการนี้ด้วยนะครับ ที่เรามองว่าหนังสือที่เราอ่านหรือสิ่งต่างๆที่เราเสพไม่ว่าความจริงมัน มัน มันรวมไปถึงอื่นๆด้วยเพลงที่เราฟังหนังที่เราดูหรืออะไรก็ตาม มันมีส่วนหล่อหลอมหรือมันอยู่ในตัวเราโดยไม่รู้ตัวเนาะ อย่างที่แอนว่ามันเราสามารถดูได้จากหนังสือที่เขาอ่าน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเมื่อเราพูดถึงหนังสือเราอยากรู้ว่าหนังสือเล่มไหนทรงอิทธิพลกับใคร แล้วอันนี้ถามแอนเพิ่มอีกนิดนึงครับ แล้วแขกที่จะมาร่วมรายการนี้ครับแอน แอนมีวิธีการเลือกยังไงครับ เพราะว่าเอาจริงๆคนอ่านหนังสือมันก็
เยอะ
เยอะใช่ครับ แอนเลือกยังไงครับ จะชวนใครมาคุย
หลักการในการเลือกคนที่เราจะเลือกมาสัมภาษณ์ถึงแบบว่าอ่านหนังสืออะไรบ้าง เราก็เลือกจาก เอ่อ เป็นคนที่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนทำงานวงการนักเขียนหรือวงการอ่านก็ได้ค่ะ
อืม
เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็ต้องอ่านเยอะ อ่านเอาเรื่องบ้าง อ่านเอาการทำงานบ้าง แต่ว่าจุดที่เราสนใจคือเราอยากสัมภาษณ์หรือว่าพูดคุยกับคนที่อ่านหนังสือแม้ว่าไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับด้านตัวอักษรก็ตาม เพราะรู้สึกว่าเขามีมันมีความน่าสนใจแล้วก็ทำให้รู้ว่าใครๆก็สามารถอ่านหนังสือได้ ไม่ว่าจะเป็นดาราหรือว่าศิลปินหรือว่านักกีฬาหรือเป็นผู้กำกับเองก็ตามค่ะ ทำให้รู้ว่าแต่ละคนก็มีหนังสือคู่ใจเป็นของตัวเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องมองว่าหนังสือการอ่านหนังสือเป็นเรื่องที่ยากหรือเข้าถึงยากจังเลยอะไรเงี้ย ใครๆก็อ่านหนังสือได้เหมือนกัน เป็นเรื่องความหลากหลายแล้วก็ความน่าสนใจของตัวบุคคลที่เราเลือกมาเองค่ะ
โอเค เท่าที่ฟังจากที่แอนเล่าถึงรายการก็พอจะสรุปได้ว่าไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าส่วนตัวจะเป็นคนอ่านหนังสือสายแข็ง หรืออ่านมากอ่านน้อยก็ตาม สามารถฟังรายการนี้ได้ เพราะมันจะพูดลึกไปถึงเรื่องชีวิต หรือช่วงชีวิต ในขณะที่อ่านหนังสือหนังสือเล่มนี้ส่งผลยังไงกับแต่ละคนนะครับ โอเค ฟังถึงตรงนี้ ผมว่าผู้ฟังหลายคนน่าจะรอฟังแล้วแหละว่าแอนจะชวนใครมาบ้างหรืออะไรนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณแอนมากครับที่มาเล่าเบื้องหลังรายการนี้ให้ฟัง ต่อไปหลังจากนี้หลังจาก อี พี ศูนย์ ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง เป็นต้นไปก็จะพบกับแอนที่จะมาเป็น host รายการนี้ก็สามารถติดตามรายการนี้ได้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงก็ติดตามได้ผ่านช่องทางโซเชียลของ a day ทุกช่องทางครับ Facebook Twitter Instagram และอื่นๆ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณแอนมากๆครับผม
ขอบคุณมากค่ะพี่เบล
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตาม A Day Podcast ได้ทาง a day magazine dot com Joox Apple Podcast Spotify Podbean SoundCloud และ A Day Magazine YouTube Channel.